เคาะมาเรียบร้อยนี่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นวันหยุดประจำปีของภาคตะวันออกเน้นย้ำ ว่าเฉพาะปีนี้นะนะเลือกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับเนื่องจากเป็นวันตากสินมหาราชนี่นะฮะซึ่งเกี่ยวเนื่อง กับ แปด จังหวัดภาคตะวันออกภาคตะวันออกมีจังหวัดอะไรบ้างครับก็มีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้ว ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ยเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษก นะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะพระมหากษัตริย์ของกรุงธนบุรีหนึ่งเดียวเลยว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับจึงต้องเท้าความถึงพระองค์ท่านเลยตอนที่กรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ท่านก็รวบรวมไพร่พล ตามพงศาวดารบอกประมาณห้าร้อยคนตีฝ่ามาจากกรุงศรี นะไล่มาจากนครนายก มาปราจีนบุรี นะครับศรีมหาโพธิ์แล้วเข้าฉะเชิงเทราปากน้ำโจโลนะครับแล้วก็เข้ามาที่ชลบุรีบางปะสร้อย ไล่มาจนถึงทัพพระยาจนกลายเป็นพัทยาจนทุกวันนี้ ไปที่ระยองบ้านค่ายวัดท่าลุ่มอะไรก็แล้วแต่ มาที่วัดพลับจันทบุรี นะครับเข้าตีเมืองจันทร์ ยึดได้ก็ไปรวบรวมเรือต่างๆที่จังหวัดตราด ก่อนจะย้อนกลับไป ค่ายโพสามต้นเพื่อไป กู้นะเอกราชให้กับชาติไทยเห็นไหมฮะ เส้นทางเดินทัพของพระองค์ท่านนี่ก็เกี่ยวเนื่อง กับทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถือเอาวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมวันตากสินมหาราชนี่แหละนะครับเป็น วันหยุดนะฮะพิเศษของภาคตะวันออก แต่จะแตกต่างกับภาคอื่นภาคอื่นเวลาหยุดเนี่ยเขาจะเลือกไม่วันจันทร์ก็วันศุกร์จะได้หยุดยาว แต่ของภาคตะวันออกเนี่ย เนี่ยฮะมาหยุดวันอังคาร นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีฟันหลอวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละนะครับอยู่หนึ่งวัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น พอถึงสิ้นปีคือเดือนหน้าคนภาคตะวันออกก็ต้องคิดแหละนะครับ <laughs> ว่า เดือนหน้าจะป่วยวันไหนดีนะครับถ้าป่วย วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็จะได้หยุดนะฮะอาทิตย์ อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์อังคารสี่วัน แต่ ถ้า ทนอีกหน่อย ค่อยไปป่วย ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็จะได้คาบเกี่ยวช่วงปีใหม่ไปด้วยเลยนี่ครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามหยุดยาวเจ็ดวันเลยโอ้โหหยุดแบบนี้ดีกว่า เก็บไว้ ใครที่กำลังจะป่วยเก็บไว้ ค่อยไปป่วยยี่สิบเก้า สามสิบ